ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。
มีมบากามิไต ในญี่ปุ่นครับเป็นเมืองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการขับเคลื่อนทำให้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืนมีขั้วอำนาจที่ลึกจนไปถึงแก่นของสังคม ขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่มีประวัติอันยาวนานเป็นแรงอำนาจที่ไม่อาจหยุดยั้งได้แทรกซึมไปทุกปัจจัยในสังคมญี่ปุ่น พวกเขาอยู่ในเงามืดแต่กลับมีอำนาจเหลือล้นไม่มีใครรู้ว่าปัจจุบันนี้องค์กรดังกล่าวมีอำนาจไปถึงไหนอยู่ที่ใดและทำอะไรได้บ้างองค์กรนั้นเราชื่อในรู้จักของยากุซ่าครับเราจะกลับมาหลังจากที่รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว อ้าววิดีโอเหลืองอีกแล้วขอค่าไฟหน่อยสิเราก็ไม่ให้เราก็ไม่ให้อ้าเบื่อค่าไฟไม่พออย่าเพิ่งเบื่อกัปตันโคฟี่มาแล้วรับไปโคฟี่ว้าว
ว้าว calldamanny เปิดรับบริจาคทาง Ko-fi สามารถสนับสนุนค่าไฟในการทำคอนเทนต์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โคฟี่ ดอท คอม สแลช calldamanny ไม่ได้เป็นการบังคับถ้า donate ให้เราเราก็รักนายมากยิ่งขึ้นแต่นายเป็นแฟนเราไม่ได้นะ
ยากุซ่าเป็นองค์กรอาชญากรรมที่มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด เริ่มต้นมีการบันทึกของเหล่ายากุซ่าในพื้นที่เกาะคิวชู ชื่อของยากุซ่ามาจากเกมไพ่โอโชคาบุในเกมนั้นมีไพ่หมายเลขแปด เก้า สาม ซึ่งเป็นไพ่ที่มีคะแนนแย่มากเมื่ออยู่ด้วยกันเลยเกิดเป็นคำพูดติดกันยากุซะ ตีความหมายได้ว่าไม่มีประโยชน์สมัยก่อนยากุซ่ามีอยู่สองประเภทครับคือเทกิยะนักลักลอบขายของเถื่อนและบาคุโตะนักพนันเสี่ยงโชค ยากุซ่าเริ่มขยายอำนาจผ่านรายได้ที่ได้มาและต่อมาได้มีการรวมกลุ่มกันอยู่เป็นครอบครัวจนกลายเป็นองค์กรใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหลายปีให้หลังจึงเกิดเป็นองค์กรที่ใหญ่คล้ายกับระบบมาเฟียของอิตาลี จนเมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า มาถึงช่วงระหว่างและหลังสงครามโลกครั้งที่สองการรวมกลุ่มของยากุซ่ากลายเป็นองค์กรที่ใหญ่และเกิดการบริหารอย่างมีระบบพวกเขาเปิดกิจการอื่นๆเช่นปล่อยเงินกู้หรือธุรกิจผิดกฎหมาย ต่อมาเริ่มเข้าสู่ธุรกิจถูกกฎหมายจำพวกธุรกิจก่อสร้างสตูดิโอถ่ายหนังไนท์คลับทำรายได้ได้มหาศาลหลายล้านเยนต่อปี ในช่วงก่อนนั้นยากุซ่ามักจะประกอบไปด้วยนักเรียนหัวรั้นพวกอยู่นอกกฎหมายหรือรวมไปถึงชนชั้นต้องห้ามในอดีตอย่างบุรักคุมิน องค์กรใหญ่เช่นนี้ย่อมมีระเบียบที่ให้ดำเนินตามอย่างเคร่งครัด รวมไปถึงพิธีซากาสกิโกโตะ ซึ่งเป็นการดื่มสาเกในถ้วยเล็กต่อหน้าผู้ดำรงตำแหน่งใหญ่สุดในครอบครัวหรือโอยาบุนเพื่อสาบานต่อโอยาบุนว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกอยู่ในกฎหมายไม่ทำงานผิดพลาดไม่ทำร้ายสมาชิกยากุซ่าและเชื่อฟังคำสั่งการละเมิดกฎก่อให้เกิดการลงโทษที่โด่งดังนั่นก็คือการตัดนิ้วยูบิสึเมะโดยเริ่มต้นที่นิ้วก้อยเนื่องจากในอดีตการถือดาบคาตานะหากปราศจากนิ้วใดนิ้วหนึ่งก่อให้เกิดแรงเจ็บปวดมหาศาล ซึ่งเป็นเหตุที่ให้คนคนนั้นจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ จึงต้องพึ่งการคุ้มครองจากคนอื่น หรือร้ายที่สุดคือการขับไล่ออกจากตระกูลนั้นๆ ยากุซ่าและรอยสักเป็นภาพที่คุ้นตาและเป็นของคู่กันมานานแสนนาน และด้วยอิทธิพลของรอยสักนี้ทำให้อ่างอาบน้ำส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นรวมไปถึงยิม สั่งห้ามมิให้ผู้ใดที่มีรอยสักใช้บริการ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหล่ายากุซ่าเติบใหญ่จนกลายเป็นแรงขับเคลื่อน มีข่าวฉาวเกิดขึ้นเมื่อสมาชิกยากุซ่าคนหนึ่งติดสินบนบริษัท ยู เอส Lockheed เพื่อให้ได้เข้าถึงเครื่องบิน แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง และเครื่องบินเจ็ตขับไล่ แอล หนึ่งศูนย์สี่ ในช่วงปี แปดสิบ นั้นเกิดการต่อสู้ระหว่างสมาชิกยากุซ่าด้วยกันเอง โดยเฉพาะในเขตจังหวัดฟุกุโอกะ มีบันทึกว่าประชาชนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้โดยตรง จนตำรวจต้องออกมาจับกุมอย่างจริงจังให้หลังหลายปีครับ ยากุซ่าเริ่มมีการก่อพันธมิตรกับกลุ่มองค์กรต่างชาติ เช่นกลุ่มไทรแอดจากประเทศจีน หรือองค์กรในเกาหลีใต้จนไปถึงมีถิ่นฐานในสหรัฐอเมริกา ประกอบกับในปี สองพันเจ็ด เกิดการลอบสังหารสมาชิกยากุซ่ารายสำคัญกลุ่มหนึ่ง อย่างอุกอาจด้วยการลอบโจมตีด้วยรถมอเตอร์ไซค์กราดยิงใส่รถลิมูซีน แม้ว่าจะอุกอาจแค่ไหนแต่ตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินคดีแต่อย่างใด เพราะด้วยอำนาจของยากุซ่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดภาพลักษณ์ไม่ดีต่อตัวยากุซ่าครับ การสร้างภาพลักษณ์จึงถือเป็นเรื่องสำคัญในปี สองพันสิบเอ็ด การเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ครั้งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้น มีการแสดงออกในเชิงเป็นมิตรอย่างมากขึ้น เพื่อลดแรงต้านจากกระแสสังคมประกอบไปด้วยการช่วยเหลือบริจาคในเหตุการณ์ภัยธรรมชาติทั่วไป หรือการมีส่วนร่วมทางกิจกรรมทางสังคมอื่นๆ หรือแม้กระทั่งการเข้าร่วมงานต่างๆที่วัดจัดขึ้น หมดสาระแล้วครับ แม้ชื่อเสียงของยากุซ่าจะรู้จักในด้านความไม่ดีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นประจำ สื่อต่างๆที่มียากุซ่าอยู่ด้วยก็นับเป็นหนึ่งในแผนการพัฒนาภาพลักษณ์ด้วยเช่นกัน หรือรวมไปถึงการนำเสนอมุมมองของชีวิตยากุซ่าที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่ง pop culture ไปแล้วอย่างยากุซ่า เกมยากุซ่าเกมแนวแอคชั่นผจญภัย เกมตะลุยตีไปทั่ว และมีฉากหลังเป็นเมืองอันไม่มีวันหลับไหลของญี่ปุ่นอย่างคาบุกิโจเป็นหลัก สะท้อนแสงสีของเขตสถานบันเทิงในญี่ปุ่นได้อย่างครบถ้วน ถึงขนาดที่ยากุซ่าตัวจริงยังออกปากชมยากุซ่าสามว่าฉากหลังทำออกมาได้งดงามสมจริง ตามบทสัมภาษณ์ของยากุซ่าว่ายากุซ่ารู้สึกยังไงกับเกมยากุซ่าโดยเจค อัลเดอร์สไตน์ ทำให้นึกถึงอดีตของเขาสมัยยังเป็นสมาชิกระดับทำงาน และมี gameplay ที่สนุกในสายตาของยากุซ่าด้วย นำเสนอวิถีชีวิตผ่านตัวละครคาซึมะคิริวที่สะท้อนความเป็นยากุซ่าอย่างเต็มเปี่ยม เกมนี้พัฒนาโดยค่ายเซกาค่ายเกมที่รู้จักมาจากเกม Sonic the Hedgehog หรือตู้เกมยิงผียันโด่งดังอย่าง The House of the Dead ยากุซ่าวางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันห้า ลงให้กับเครื่อง PlayStation ทู PlayStation ทรี และ Wii U ตัวเกมจะพาคุณเข้าสู่โลกของยากุซ่าที่ดุเดือดเลือดพล่านเต็มไปด้วยการตีรันฟันแทง และการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในหมู่ของยากุซ่า การขยายอำนาจของกลุ่มใหญ่ผ่านตัวละครสำคัญสำคัญพร้อมด้วยนักพากย์ระดับแนวหน้า ตัวเกมก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามทั้งในด้าน gameplay โดยเฉพาะเนื้อเรื่องที่เข้มข้นชวนติดตามครับ แม้เกมจะสนุกแต่ที่สร้างชื่อให้กับยากุซ่าคือกิมมิคความตลกโปกฮาสไตล์แดนอาทิตย์อุทัยที่คนญี่ปุ่นก็ยังชอบครับ Easter egg ของทางเซกาภาพลักษณ์ของตัวละครในด้านอื่นๆที่คุณไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นด้วย และที่สำคัญครับมินิเกม มินิเกมของยากุซ่าเป็นเรื่องเกินความคาดหมายของผู้เล่นทำให้เราได้เห็นด้านแปลกๆของตัวละคร มีตั้งแต่เล่นรถไต่ราง เล่นเกมตู้ คีบตุ๊กตาเล่นปาจิงโกะเล่นเบสบอลและที่สำคัญครับ ร้องคาราโอเกะ ในยากุซ่าภาคศูนย์วางขายในปี สองพันสิบห้า เกมภาคนี้จะเล่าเรื่องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในมุมมองของชีวิตคาซึมะคิริวที่ยังคงทำหน้าที่เป็นคนเก็บเงินคุ้มครองตามสถานที่ต่างๆ ในยากุซ่าศูนย์มีบทเพลงหนึ่งในร้านคาราโอเกะที่ชื่อว่าบากามิไต เนื้อเพลงสื่อถึงความเกลียดชังความรู้สึกตัวเองที่สื่อไปไม่ถึงคนที่ตนรักเสียทีจนต้องพึ่งสุรามาดื่มเพื่อให้ลืมเรื่องของเธอ แฟนเกมยากุซ่าต่างยกให้เป็นเพลงที่น่าจดจำของยากุซ่าอีกเพลง แต่โลกอินเทอร์เน็ตไม่มองเช่นนั้นครับ เพลงบากามิไตเป็นที่ชื่นชอบและขับร้องในหมู่ผู้ที่มีพรสวรรค์ในการขับร้อง มีการ cover เพลงทั้งจากหญิงและชาย แม้กระทั่งสิ่งที่เป็นกระแสของ YouTube อย่าง VTuber ที่เป็นมังกรชื่อว่าโคโค่ครับ ได้ขับร้องเพลงนี้ในอากัปกิริยาที่เมาแอ นี่อาจจะดูเป็นเรื่องการร้องเพลงที่เป็นที่นิยมของอินเทอร์เน็ตทั่วไป กระทั่งชาวอินเทอร์เน็ตเอาโปรแกรมติดตามใบหน้าที่ชื่อว่า Deepfake เอามาใช้กับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่า Dobby Rules ยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้ทำการร้องเพลงบากามิไตแบบ lip sync และด้วยอารมณ์เพลงที่จัดจ้านแบบนั้น เป็นที่จับตามองครับ จนมีคนมือบอนจับเอาหน้าของเขาเป็น motion ต้นแบบ แล้วไปประยุกต์ใช้กับใบหน้าสำคัญบนโลกอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างเช่นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
พิวดีพาย
あんたが好きで好きすぎて、
หรือจะเป็นอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา
どれだけ強いお酒でも
โชเล่ดอกกระโดน
歪まない思い出がバカみたい。
คุณอาเธอร์จาก จี เอส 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 Sport
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、
และเหล่าพรีๆทั้งหลายครับ
どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。
ในไทยนั้นได้ยินเพลงนี้จากท่อนฮุกแบบผิดๆ จากเดิมที่ร้องว่าดาเมดาเนะกลายเป็นดาเมดาเมแทน หลักฐานก็คือการค้นหาของ YouTube ครับ เพลงดาเมดาเมเอ้ยบากามิไตยังคงเป็นที่นิยมจนมาถึงปัจจุบัน อีกทั้งยากุซ่ายังได้รับแรงสนับสนุนจากมีมนี้ไปในตัว ในปี สองพันยี่สิบ นี้ยากุซ่าดำเนินจนมาถึงภาค เจ็ด ครบรอบ สิบห้า ปีสำหรับซีรีส์ยากุซ่าไปเรียบร้อย มังกรให้ตายยังไงก็คือมังกรแหละครับ วิดีโอนี้เป็นทรัพย์สินของบริษัทมาจิมารับเหมาก่อสร้างจำกัด บริษัทมาจิมารับเหมาก่อสร้างเปิดรับพนักงานและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานภายใต้แรงกดดันอย่างสูง หากคุณมีสมรรถภาพทางร่างกายที่ยอดเยี่ยมแข็งแรงอึดทนทานทายาทสามารถทนมือทนเท้าได้เป็นอย่างดี และหากตายยากจะได้รับการพิจารณาอย่างเป็นพิเศษ ทั้งนี้บริษัทไม่รับรองกรณีเสียชีวิตบาดเจ็บทุพพลภาพหรือพิการจากการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ผมศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ ครบพันซับจะร้องบากามิไตให้ฟัง